โอ้มึงเตะมาแหงๆด้วยแมบด้วย
อุ้ยแม่งเก่งเหรอวะ
เอา เออเอออีผีดีละเริ่มสนุกแล้วเว้ย โอ้ยซ้อมคนเดียวยังไงให้สนุกวะ ซ้อมยังไงให้มันสนุก โอ้แข็งกับบ่มีแข็งเอา น่าเบื่อ โอ้ย แข่งก็ไม่มี แต่ก็อยากซ้อม เบื่อก็เบื่อ โอ้ย
โอ้ยค่ะ
เบื่อแถววะ
มึงคือเป็น
นี่ยัง
จะเป็นมักจมแทบมึงแปะพื้นมึงกระจมมึงดอกมึงกระจมมึงเฮ็ดกำแพงมึงกระจมมาดูกูสิพามึงเฮ็ดอย่างมันๆเนี่ยมามา
เห็นยัง เห็นยัง
เป๊กเห็นกำแพงนี่ล่ะ
เตะเอาเลยบอก
เออ สวัสดีค่ะมาพบกับ อาร์ บี ที ซี Trick นะคะวันนี้วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปทำอะไรและไป เล่นโปรแกรมอะไรที่มันแบบว่าสร้างสรรค์แล้วก็มันๆนะสำหรับฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันเลยค่ะ มานี่คะมานี่กูสิพามาสอบมึงเบื่อบ่
ว่า เออ
ดอมมึงก็เบื่อเพลงก็เบื่อมึงเบิ่งแพงหนึ่งกำแพงหนึ่งสองเลยล่ะ
เออ อ่ะเอามา
กูจะพามึงมวนกับตะกร้อหนึ่งลูกเล่นจังใดให้ได้สองคนแปรพื้นธรรมดาละ
มา ได้ นี่บอก
อ่าไปจับมือก่อน
อ่ะ มาเออ
ขามึงอ่ะดีๆเด้อ
เออเออมาสวะ
เออ
ว้า
ไป
เอาไหมเอาไหมไหมเอา ไป ไปมึงห้องเพลงน้ำบอลนี่ ไป เออ
คืนกูดี
เอ
แปลง
อ
กับบ่ตาย
โอ้ยเก็บแล้วมึงเก็บแล้ว
ดอมเข้าไป
เออ
โย่
เออ
ใจกูก็บ่ตาย
เออ อยู่ไหนเอา ไปมันเนี่ย โอ้ย เร็วเร็ว มาแม่ อีหลีพ่อแม่กูสิตายย้อนมึงนี่ละเอา เออเอาไป โอ้ย
มา
วางไหน
กูสิพามึงเฮ็ดแนวอันมวนๆต่อไป
มวนมวนยังไหนอีกอันนี้กูก็ว่ากูสิตายแล้วเด้
เอาเมื่อกี้มันพื้นฐานเด็กหน่อยมันบอเด็กหน่อยสำหรับเด็กหน่อยเขาสิเล่นกันซ้ำนี่ก็พอ
เอาตี อ่ะ อืมอืมอืม
นี่สำหรับเขาต้องเคลื่อนที่ซ้ายขวาขวาซ้าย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 อ่า
ยังไง เออเออเอามา
ไปไปจับมือกูก่อน
ไปไหนเอาเอาเอาเอ้ยไป เออกูพร้อมแล้วล่ะมามึงสิให้กูเห็นจังไส เอาเตะดู แห้งๆด้วย เออ เอาเตะ เอาเตะ เอาเตะเตะเตะ เอา กูกูมาปั่นตัวเตะใช่ปะ เตะแม่ เอาเตะดู
มึงรับได้ใช่ไหม
โอ้มึงเตะมาแห้งๆด้วยแมบด้วย
โอ้ยแม่งเก่งอยู่ว่ะ
เอา เออเอออีผีดีแล้วเริ่มสนุกแล้วเว้ย
มึงเก่งคักมันวะมึงเจอลูกนี้กู
เออโอ้ยอีห่านี่ แห้งก็แห้งโพดเนาะ วะ
มึงสนุกอยู่บ่
เออกูเริ่มสนุกแล้วล่ะแมป
กูเมื่อย
กูเริ่มแล้ว
กูเมื่อยเลย
มึงเนี่ยละบ่จำนี่นึงแมป
โปรแกรมสนุกแม่กูชิบอสนุกแล้วกูเมื่อย
อีหลีบ่
สนุกกันไหมคะแต่ว่าฝ่าไม่สนุกแล้วตอนนี้
ขามสนุกค่ะ
ไอ้ขาวสนุกคนเดียวค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และช่วยอุดหนุน สินค้าสโมสรด้วยก็ดีนะคะ ช่วยต่อยอดให้พวกหนูได้อยู่ต่อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย